หนึ่ง สอง สาม สี่ ปึ๊บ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  ห้า สุดยอดครับผม นี่แหละครับความสุขของคนทำกล้วยหอมทองนะครับ เมื่อตกดอกออกผลนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมแต่ยังไม่ประมาทนะครับเพราะว่า เส้นทางยังเหลืออีกยาวไกลนะครับผม นี่นะครับ มานะครับชมสวนใหญ่ๆเลยนะครับผม อ่ามาพามาชมเครือที่มีแปดหวีนะครับ นี่ครับผม นี่นะครับ แปดหวีนะครับนี่ใหญ่ๆเลยนะครับผม สุดยอดนะครับนะ อ่าเริ่มตกเครือแล้วนะครับผม ต่อไปก็คงจะเป็นรายการค้ำนะครับ ค้ำก็จะโหดหน่อยนะครับต้องใช้ไม้ใหญ่หน่อยนะครับ ถึงจะเอาอยู่นะครับผมแปดหวีนะครับอ่า ความสมบูรณ์แข็งแรงนะครับผมของกล้วยหอมทองนะครับอ่านั่นก็ตกอีกแล้วนะครับผมอ่า ก็เป็นกำลังใจให้ชาวเกษตรกรกล้วยหอมทองทุกๆท่านนะครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ